แล้วกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในอีก EP หนึ่งซึ่งหายไปหลายวัน ซึ่งก็ไม่ได้ออกไปไหนหลายวันทีเดียวช่วงนี้ ก็มาตรงนี้เป็นช่วงของ Q&A ที่สัญญากันไว้ ในงวดที่แล้วว่าจะมีการตอบคำถาม นะฮะตอนนี้ก็คือคำถามเนี่ย มาเยอะ เราก็ใช้เป็นสุ่ม จับฉลากเป็นชื่อมา ได้ชื่อใครก็ตอบชื่อนั้นแหละนะอย่าน้อยใจนะ ที่เหลือก็ไปไว้คราวหน้า ก็จะพยายามตอบให้ได้เท่าที่มากที่สุดวันนี้ก็ตามที่เวลามันมี จ้ะมาเรามาถามคำถามกันมา
คำถามแรก
ก็ สุขภาพก็ปกติอยู่ นะครับ ก็รักษาไป ตามอายุขั้นตอนของอายุเรา มะเร็งตอนนี้หยุดนิ่งอยู่พักอยู่มะเร็งเขาพักให้ ก็มาปัญหาที่ตาข้างซ้ายที่ไปผ่าตัดมาแล้ว3 รอบ ก็เหลือรอบ4ก็ยังมองไม่เห็นชัดเลยตอนนี้ก็ยังมองไม่รู้เรื่อง ส่วนคาไลโดสโคปนั้นน่ะให้กลับมารวมตัว ผมไม่เข้าใจความหมายนี้นะฮะ คือจริงๆแล้วคาไลโดสโคปเราไม่ได้แตกไปไหนเลย ยังอยู่กันยังซ้อมกันอยู่เพียงแต่ตอนนี้ไม่มีงานเล่นเท่านั้นเองก็ไม่ใครจ้างอ่ะ เราจะยังไง ใช่ไหมฮะไม่ต้องกลัวอย่าไปคิดว่าแตกเรามีแต่เพียงการเปลี่ยนสมาชิก และสมาชิกที่เปลี่ยนไปก็คือคาไลโดเก่าเข้ามา อย่างปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนมือกีตาร์เป็น สุริยาพึ่งธงไทยเข้ามาเนี่ย ก็เป็นสมาชิกเก่าในยุคเหนือกาลเวลาที่เล่นคีย์บอร์ดมาเล่นกีตาร์แทน คุณหมูแค่นั้นเองฮะ ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ทวีชัย เคยเล่นตั้ง12 ปีแน่ เป็นวงเปิดเลยล่ะก่อตั้ง กับเจ้าของ Rock Pub คาไลโดสโคปคือผู้ร่วมก่อตั้ง Rock Pub นะครับผม
อีกสัก5คนครับ
อ๋อพลบูรณ์อีกแล้วสองครั้งเลยนะ นักร้องเดี่ยวดวงใจเนี่ย มีเอียนกีลันจาก Deep Purple มี แซมมี่ฮาก้าที่เคยร้องแวนฮาเลนแป๊บหนึ่งเขามีอัลบั้มเป็นอัลบั้มเดี่ยวด้วย มีจอห์นแอนเดอร์สันของคณะ Yes มีสติงของ Police นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งสำคัญมากเลย สุรพลสมบัติเจริญนะ อย่าหาผมตลกนะจริงๆผมชอบเขามากแกเก่งมากอาจารย์สุรพลสมบัติเจริญเนี่ยไปลองฟังดู วีรพจน์ดูบอลทำไมไม่ดูเราแต่ไม่เล่น ไม่เล่นไอ้นั่นนะไม่เล่นบอลกลางคืนอ่ะบอลดึกๆอ่ะที่เขาแข่งกันตอนดึกๆอันนั้นไม่เล่นแต่ถ้าสมัยก่อนก็เตะบอลก็เตะ ทีมโปรดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละเพลงทีมหนึ่งแล้วก็สมัยก่อนก็มีเอซีมิลานด้วย แต่หลังๆก็ไม่ค่อยดูแต่แมนยูอย่างเดียวละเพราะว่า ขี้เกียจตามหลายอย่างมันลำบากนะครับคุณวิรัตโอเค อ้าวคุณกฤษกรบัโทหวยกินไม่ยากเลย ก็กินทุกอย่างที่กินได้ตามที่ตังเหลือ ตังเหลืออะไรก็กินไอ้นั่นไป นะมันก็อย่างนี้แหละก็อย่าแทงให้หมดตัวสิ โอเคกฤษกรคุณภูวนัยเทคนิคก็คือ ขยันฟังเพลงให้เยอะๆที่ไหนก็ฟังเยอะๆฟังเยอะๆซ้อมเยอะๆนั่นแหละอันนั้นคือสำคัญที่สุด ซ้อมจนเพลงมันคล่องปากอะคล่องที่สุด เนื้อคล่องที่สุด นั่นแหละก็จะทำให้เราร้องได้คือถ้าเราร้องคล่องปั๊บทุกอย่างในเพลงคล่อง มันก็จะ ทำให้เราร้องง่ายขึ้นทันทีนะครับ โอเคครับโอเคบ๊ายบายครับ